จุดจบโฟกไฟเออร์
โฟกไฟเออร์โฟกไฟเออร์ดูท่านโฟกนะครับเจริญพรญาติโยมนะครับ
จุดจบโฟกไฟเออร์ เจริญพรญาติโยม
ทำบุญทำทานกันนะครับวันนี้ทำบุญสร้างอานิสงส์สร้างวัดนะครับ
เล็กๆน้อยๆช่วยได้เล็กๆน้อยๆนะครับ ตามกำลังของเรา
พอแล้วมั้งน้ำพอแล้วแหละ ได้สัดส่วนแล้ว
อืม
เอาให้เข้ากันให้หมดอะ ปูนทางนั้นเหลือเยอะอยู่ นั่นเหลือเพียบเลย